ผมเป็นพลทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่งทางเหนือ ที่นั่นมีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย แต่เรื่องที่ผมเจอมากับตัว มันหลอนจนลืมไม่ลงเลยครับ คืนนั้นผมเข้าเวรยามอยู่คนเดียว อากาศหนาวจับใจ ลมพัดวูบวูบ เสียงต้นไม้เสียดสีกันน่ากลัว ผมนั่งพิงกำแพง พยายามไม่คิดอะไร แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแผ่วเบา เหมือนคนกระซิบ ไอ ไอ ผมขนลุกซู่ รีบหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร สักพักเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก ไอสม ไอสม คราวนี้ผมจำได้ ไอ้สมคือชื่อของพลทหารที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อน จากอุบัติเหตุระหว่างฝึก ผมรีบลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรง ใคร ใครเรียกชื่อสม ผมตะโกนออกไปสุดเสียง แต่ก็ไม่มีใครตอบ มีเพียงความเงียบที่น่าขนลุก ผมตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆป้อมยาม แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า แกอาจจะได้ยินวิญญาณไอ้สมก็ได้ มันอาจจะยังวนเวียนอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นผมได้ยินเสียงเรียกชื่อไอ้สมอีกหลายครั้ง มันทำให้ผมหวาดผวาจนแทบประสาทเสีย จนกระทั่งผมปลดประจำการออกมาจากค่าย ผมก็ยังฝันร้ายถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุกไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า